สวัสดีครับ นี่เรามาอยู่ในเกม เกมสตรีมนักวานไม่ออกช่างแม่ง เฮ้ย เฮ้ยอยู่ในเกมรถแข่งอะ เครดิต คราวนี้ เดี๋ยว เราจะมาเล่นแมป เราจะมาเล่นแมป แมป แมปอะไรวะ ช่างแม่งอะต้องรีบทำ เลยสักประมาณสองสามรอบ
ลมมัน
นะครับ มาต่อ วันนี้เราจะมาเล่น เล่นเล่นเล่น เล่นเล่นนี่รถไฟฟ้าเอ้ยไม่ใช่เออถูกแล้ว เฮ้ยเราต้องลดคันนี้คือนั้นมันแก่เกินไป โอ้ยขอโทษนะผมต้องรีบทำ เกินสิบห้านาทีพอได้ ไม่เอาดิ สิทธิ์เดบิต เอ้ย ไอ้เฮ้ย ลืมเบาเสียงเกม ช่างแม่งอะ ไม่ค่อยบอก อ๋อเราเข้ากันมาในเกมแล้วนะ ดูสิ แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยว stop ก่อน เสียง เครื่องยนต์ เอฟเฟกต์ ดนตรีเบาเลย โอเค แค่นี้ ลุยต่อ ชนแม่ง มาสิมึง ขอไปสำหรับคำหยาบด้วยนะครับ เอาละอันนี้ด่านบาร์เซโลนาใช่วะ ละ คราวนี้คือเราจะเล่นกันสักประมาณสามรอบไปกันเพราะว่านี่เพิ่งสองนาที หรือถ้าน้อยกว่านั้นก็ ไม่รู้นะ เราก็ต้อง แคสอันนี้แหละ
Test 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 หนึ่งสองสามนั่นใคร นั่นใคร
ภาษาอะไรเนี่ย
เก็บแก๊สนะเก็บแก๊ส
ช่วยแสดงตัวหน่อยได้ไหม
คุณมาจากดาวอะไรเหรอ
พวก พวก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 
จากโลกที่ฉันคุยอยู่เนี่ยเด็กเหืรอ
ฮ ด
มาอย่าง
เนี่ยจะมาเมาตรงเนี้ย
ใช่
ชนพังตลอดแต่คราวนี้ไม่เป็นไร
ใช่ใช่ฉันฉันฉันมาอย่างสันติแน่นอนฉัน
เดี๋ยวถือคนบ้าลากคนเมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางสายสิ
โง่
เฮ้ย นี่นี่นี่ออกมาออกมาหน่อยได้ไหม
อลอนดาเฮ เอาเว้ย เพโซ
โอ้โห
มา
เดี๋ยว
ตรงนี้เป็นตรงที่ชอบที่สุด
วางวางวางธนูลงก่อนนะ ได้ได้
เพราะแม่งยังเป็นดอมมิ่งทอเลโต้
ไหมใจเย็นๆ
คุณเป็นใคร
แฟว
นี่เธอไม่รู้จักฉันเหรอ
เฮ้ยอันนี้รถเร็วเกินไปนะ
ฉันชื่อวิลเลียมอาลันมัว
เดี๋ยว รถเร็วเกินไปใช่ไหมได้
ประธานาธิบดี
เดี๋ยวไปเอาคาร์ดดีมาเล่นแป๊บหนึ่ง
แห่งสห
อ่ะกลับมาอีกรอบหนึ่งอ่ะคราวนี้เอาคาร์ดดีเล่น วิเป็นไง มามีคันนี้ที่กูซื้อ
คุณบาดเจ็บหรือเปล่า
เรา
มาลุย
คือฉันหลงทาง เธอน่าจะช่วยได้นะ
นี่มันจะ ชนะแบบคาร์ดดีหรือเปล่านะ
มีโทรศัพท์ไหม
อืม
ด่านนี้ปั๊มได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โทรศัพท์จริงๆไม่ใช่ถ้วยนี่
ตังอะปั๊มได้ แต่เกมนี้หายโคตรยาก
บ้านเธออยู่แถวนี้งั้นเหรอแล้วก็มีเมืองมีหมู่บ้านไหม
ต้องเล่นโฆษณาจากรวย
อืม
ที่ตังสามหมื่นไม่ได้ซื้ออะไรหรอก
แล้วเธอมาจากไหน ต้องมีอะไรสักอย่างสิ
เอาไปซื้อคาร์ดเอส
จะโผล่มาจากดินหรือไง
อื
ท่านรองครับ
ม
พบตำแหน่งแคปซูลชูชีพแล้ว
สองหนึ่ง เอาแล้วเมื่อย นี่อ้าว หมดพอดี เนี่ยนี่ผมไม่ชอบนะ ความเร็วแค่สองร้อยจะไปสู้หาอะไรมันได้ มันก็ต้องมานั่งใช้ในตัดเป็ด นี่นะมึง
ทราบแล้วจีนุกหนึ่งช่วยท่านกลับมาให้ได้
yes เว้ยเอาละเว้ยมึงเอาไม่ทันดิ
บ้านร้างที่ไหนสักแห่งในนอร์เวย์
ทางลัดทางลัดเฮ้ย ตกใจ ตอนนี้ part แรกนะฮะ อี พี แรก ลุยจะฆ่าอ่ะเฮีย เนี่ย คัดส้นตีนนะ เก็บในตัดก่อน ไงล่ะเว้ยเอาละเว้ย เอา พัว พัว นี่ เฮ้ย อ้าวเฮ้ยอีกสองตัวโดดไม่พ้น
ว่าไงนะ หนึ่งเก้าได้
เลี้ยวเข้าไป อย่าไปชนรถบัสมึง
โถ่บ้าจริง
อันดับที่หนึ่งอยู่นู่น
เจหนึ่งกลับฐานรอฟังคำสั่งต่อไป
กูผมจะไปแผนของเขา ฆ่าแม่งเลย
ทราบแล้วเปลี่ยน
โอ้โหแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ขอโทษครับท่าน นี่คุณจะบอกว่า
เฮ้ยกูเล่นการ์ดดีดีแล้วกูกากเลย
เราทำประธานาธิบดี เหมือนเหมือน
เรียบเลยครับเรียบเสร็จอีก
อย่างนั้นเหรอ เราคือธงชาติยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะเข้าใจหรือเปล่าฮะ
<laughs>
อเมริกา และในฐานะ
เฮ้ยผมไม่ค่อยได้อัพเครื่องมันเลย
รองประธานาธิบดี ผมขอสั่งให้คุณแก้ปัญหานี้ให้ได้เข้าใจไหม
ตั้งสามหมื่นเสียดายชิบหาย มาแล้วมึงกูต้องเอาอันดับให้จงได้ชนแม่งพังแล้วมึง เรียบร้อยอันดับสี่โถเว้ยเวน
ไม่ไม่น่าเชื่อหน่วยงานผมจับสัญญาณกวนแบบนี้ไม่ค่อยจะได้ซะด้วย
อ่า ฮะ
มันทำให้เราทำงานยากมากขึ้น
มึงจะหรือจะสู้กูไอ้เวนไอ้สัตว์เลย
พวกชอบใช้เดี่ยวเจ้าเล่ห์มีกฎของตัวเองไม่มีต้นสังกัด สืบหาตัวยากคาดเดาไม่ได้
อืม
สุดท้ายเราเจอคำถามว่าพวกมันต้องการอะไรกันแน่อะไรคือเป้าหมายของ ปฏิบัติการของมัน
อืม
ก็รู้กันอยู่ สังหารประธานาธิบดีสหรัฐยังไงเล่า
แมปเลยดีเอ้ยไม่ใช่
ผมไม่ค่อยแน่ใจ
นี่คุณจะบอกว่ามันมีเป้าหมายอื่นในการปล้นเครื่องบินเขาอย่างนั้นเหรอ
รถเลยดีรถเลยดีดูเดินลำบากจังเลย
ไม่เคยล่าอะไรใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
กูได้กดรูป
ที่รู้ตอนนี้ก็คือประธานาธิบดียังไม่ถูกสังหาร
อืม
ให้อพยพพวกมันอาจจะต้องการแบบนั้นจับตัวเขาไปเป็น
อืมแอตตันมาติน
โอ้โหพวกมันจะได้เหนือกว่าเรา แล้วก็เรียกร้องนั่นนี่นู่น
อ่ะกูเล่นคันนี้แหละ
ๆหรือไม่ก็ทำให้ทั่วโลกสนใจ ก็จะตัดหัวแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก
B
พระเจ้า
B อืมซีซั่นสอง คลาส B
ชาซี พร้อมครับ
เฟกิน่าแมว กูเกลียดมึง จำเป็นต้องใช้รถคลาสสี่
เขาหายไปไหน
ก็มีไม่ใช่เหรอวะ ช่างแม่ง
คุณโชคดีนะ
โชคดีเหรอฉันไม่รู้สึกโชคดีสักนิดเลยนะเนี่ย
รถ
คุณโชคดีจริงๆ ถ้าผมไม่ไปเจอคุณ คุณคงไม่มีโอกาสรอดหรอก
นี่แหละ กลับโอ้โหแม่งแมวแมวแมว
ผมเป็นนักล่า
กลับบ้านกลับบ้านแมว
ด้วยไอ้นี่ ผมสามารถหาอาหารและป้องกันตัวได้
อืม นี่ ไม่เอานี้ความซ้ำฮะ
ป้องกันตัวจากอะไรเหรอ
หมีไง
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถวนี้มีหมีด้วยงั้นเหรอฮะ
อ่ะรอบนี้รอบสุดท้ายจบ
ใช่
มาแล้วแหละ
น่าล่าหมีได้
โอ้
ได้
เฮ้ยเคยทำมาแล้ว
อ่ะจบแม่ง ติดเชื้อไอแลนด์นี่แหละ
เอียง
ผมเคย และ
มา
ผมก็ทำได้เหมือนกัน
ขัดขวางคู่แข่งควงตีลังกาไปปล่อย
งั้นเหรอ อืมถ้าทางพ่อเธอจะเก่งนะ
เริ่มมากูควรจัดการแล้วคู่แข่งสองสามสี่ห้าหก
เขาเป็นสุดยอดนักล่าเลย ผมก็เหมือนกัน
เก้านาทีแล้วผมวะต้องเร่งอะ
แล้วพ่อเธอชื่ออะไรอ่ะ
ทาพิโอ
ทาพิโอแล้วเธอชื่อ
จะลงไม่ได้นะ
ออสการิ
สิบห้านาทีลงไม่ได้
ออสการิ
นี่ได้ตาเดียวตานี้
ผมเรียกคุณว่าประธานาธิบดีดีกว่า
ไอซ์แลนด์ เรียกถูกแล้ว
ส่วนคุณ เรนเจอร์ก็ได้
เราจะเรียกถูกกันยังไง
ก็ได้ครับ
อีกจืด
นี่ไง
ควงตีลังกา
โอ้โห
เดี๋ยวกูจัดให้
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมไปเลย
แอตตันมาตินว่ะ
ทีนี้
ใช่ไหม อ้าวยังกูติดเชื้อ
พ่อไปเมืองใกล้ที่สุดได้ยังไง
เฮ้ย อะไรอยู่มึงเนี่ย
ไม่
นี่ฉันคือประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกานะ
นี่แน่ ติดเชื้อด้วยมึง
ผมมีภารกิจของผมไง
แล้วผมมันจะระเบิดอะต้องไปให้ไกลที่สุด
ภารกิจอะไรสำคัญกว่าปัญหาระดับชาติ
ในตัดไม่หมดเนี่ยขอดีของมัน
วันเกิดผม
ถ้างั้นควงตีลังกาควงตีลังกา
วันเกิดเธอ รถเนี่ยเป็นสมบัติของอเมริกาแล้วเข้าใจไหมบอกมัน
อื อ เรียบร้อยครับแค่นี้
ว่ามันสตาร์ทเครื่องยังไง
อืมเข้าเส้นชัยให้ได้
โอ้ย ลงไป
จบ
ใหญ่ลงจะ
เอ้ยไม่น่าคัดออกนะ
โคตร
เฮ้ยไอแลนด์ติดเชื้อคัดออกต้องตีนมึงอะ
ประธานาธิบดีทำอะไร
นี่ป่าใหญ่
รัดไปเลย
เดี๋ยวคุณก็หลงทาง
รัดโลแล้วมันซอฟไอเด็กเทพอะ
นี่ไม่ใช่ไม่มีป้ายด้วย โอเคโอเค
ป่าของผม
เพื่อนสอนไว้
กฎก็ของผม
อ๋องานเข้าละ
ไปนั่งข้างหลังนู่น
ห้าสี่สามสอง หนึ่ง ตุ่ม นั่น ติดเชื้อ ปลด กูติดเชื้อปั๊บเลยกูถูกปลดปล่อย <laughs> ทีนึงอี
ยินดีต้อนรับ ท่านประธานาธิบดี
โอ้มึงนี่ขนาด กูแบบ เร่งแล้วนะเว้ย ตื้อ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 เฮ้ย เรียบร้อยมึง เสร็จดีเด้ง อืม เหลือเข้าที่หนึ่งให้
มีคนช่วย
ฟัก
คนที่ใส่รองเท้าเบอร์เล็กเนี่ย
ฟัก
รองเท้าเบอร์เล็กเลย
ฟัก
หมายความว่ายังไง ปกติก็
โอ้
หมายความว่าเท้าเล็ก
โหเข้าที่หกเลยว่ะ เป็นอย่างนี้เฮ้ยแมว
พวกนายฟังฉันให้ดีนะไอ้คุณชายโรคจิต
จำไม่ค่อยได้ไอแลนด์เนี่ยมันต้องไปทางไหน เราชนะบ่อยนะ
ฉันมี
จำไม่ได้
อยู่ห่างจากหัวใจสอง
ว่ามันไปทางไหน
สักวันมันจะฆ่าฉันตาย
ต้อง
และจะกลายเป็นว่าฉันสละชีวิตเพื่อปกป้อง
ข้ออันดับที่หนึ่ง อืมเรียบร้อยเลย
ผู้บริหารประเทศแค่วิดพื้นก็ยังทำไม่ได้
ต้องชนะ กูต้องชนะ กูต้องชนะ
อย่าลืมว่าเรามาที่นี่ทำไมฮาซา
กูต้องชนะกูต้องชนะ ต้องชนะกูต้องชนะกูต้องเข้าก่อนไอ้สัส
มาลมหายใจสุดท้าย
เอ้ย
ฉันจะส่งประธานาธิบดีให้กับนาย แล้วนายจะโอนเงินตามที่คุยกัน
เนี่ยมึง มึงจะมาสู้รถกู
เราจะทำตามแผนของเรา
เดี๋ยวเกือบตายมันวะ
ไม่งั้น
ยังมีในตัดขึ้นงานเข้า
ฉันจะปิดเกมตรงนี้ซะ
เฮ้ยงั้นก็ เดี๋ยวก็ไม่แค่นี้แหละฮะ
เรามีเวลาเท่าไหร่ก่อนอเมริกาจะจับได้
บ๊ายบายครับ